สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Korawan Lerdwongtham ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐมค่ะ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ในยุคปัจจุบัน ดิฉันมองว่าคณิตศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อการขับเคลื่อนโลก เนื่องจากอยู่เบื้องหลังทุกเทคโนโลยี การวิเคราะห์ข้อมูลทางเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ รวมถึงปัญญาประดิษฐ์ คณิตศาสตร์ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการคำนวณ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นรูปแบบและเข้าใจระบบ และสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างมีเหตุและผล ความเข้าใจส่วนนี้เองเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันเลือกศึกษาต่อในคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพราะตระหนักถึงมาตรฐานทางวิชาการที่เข้มข้น ทั้งความรู้เชิงลึกและการประยุกต์ที่ใช้จริง ทั้งนี้ยังมีสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ใช้การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นอิสระ ฝึกทักษะการแก้ปัญหา การเรียนจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาวิชานี้ ดิฉันมั่นใจว่าการได้เรียนในคณะวิชานี้จะช่วยต่อยอดศักยภาพของตนเอง ที่จะสามารถใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือในการเข้าใจและพัฒนาโลกอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในอนาคตดิฉันหวังว่าจะสามารถนำความรู้ที่ได้จากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ ไปต่อยอดความรู้ในระดับที่สูงขึ้น เช่น สายอาชีพนักวิเคราะห์ข้อมูล และนักวิจัยทางคณิตศาสตร์ เพราะเป็นงานที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความรู้ทางคณิตศาสตร์กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว การใช้คณิตศาสตร์เพื่อวิเคราะห์แนวโน้มทางเศรษฐกิจ หรือประยุกต์ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นสิ่งที่ดิฉันมองว่ามีคุณค่าทางการพัฒนาตนเอง และต่อสังคมในวงกว้าง ดิฉันอยากเป็นผู้ที่สามารถใช้เหตุผลและความเข้าใจเชิงตัวเลขในการสร้างแนวทางใหม่ๆ เพื่อพัฒนาประเทศให้อย่างก้าวหน้าและยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ รบกวนคณะกรรมการช่วยพิจารณาหนูด้วยนะคะ